สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะผมชุดแต่งรอบคันนะฮะสำหรับตัว FortunerLegender 2020 ใหม่นะครับผมตัวนี้มาในชุด Wazuma นะครับผม XT นะฮะ ด้านหน้านะครับตัดด้วยสีแดงนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวสีดำด้านนะฮะ ก็มีอกด้านล่างเป็นสีดำเงานะครับผม ตัด3สีนะฮะเพิ่มมิติให้กับตัวรถอย่างสวยงามนะฮะตัวนี้มาใน Legender สีดำนะครับผม218นะครับผม เพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถอย่างสวยงามนะครับผม ตัวนี้ในชุดนี้มี4ชิ้นนะฮะจะมีด้านหน้า1นะครับผมแล้วก็ด้าน ข้างนะครับครอบบันได แบบสไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะฮะซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับผมอีก1ชิ้นนะฮะตัวด้านหลังเองนะฮะมาพร้อมปลายท่อคู่นะฮะสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นปลายท่อทรงใบไม้นะครับผม สวยงามมากๆเลยแล้วก็มีตัดสีแดงอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผม เพิ่มช่อง aerodynamic นะครับตรงกลางนะฮะ นี่นะครับผม Wazuma XT นะครับผม อันนี้ก็เพิ่มทับทิมท้ายด้วยนะครับผม นะตัวนี้ปิดยางอะไหล่ได้อย่างลงตัวเลยนะครับผมสวยงาม ด้านท้ายมองทำให้มองไม่เห็นยางอะไหล่นะครับดูสวยแล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่นะครับท่านใดขับ FortunerLegender อยู่นะฮะก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามชุดแต่งอย่างนี้ได้นะครับผมหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะฮะ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ LK Auto นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LK ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ